สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าเหล่าบรรดาสตาฟโค้ชของรูเบน อโมริมเริ่มหมดความอดทนกับลาสมุสฮอยลุนแล้วหลังจากที่นักเตะวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ไม่สามารถทำประตูได้เลยตลอดระยะเวลา สิบหก เกมที่ผ่านมานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าเหล่าบรรดาสตาฟโค้ชเนี่ยจะเริ่มหมดความอดทนกับลาสมุสฮอยลุนแต่ทว่าทางราสมุสฮอยลุนเองนะครับก็ยังได้รับกำลังใจจากหมู่ทีมงานสตาฟโค้ชบางคนอยู่และก็ยังได้รับกำลังใจกับเพื่อนร่วมทีมนะครับรวมถึงยังได้รับกำลังใจจากรูเบนอโมริมอีกด้วยซึ่งดูเหมือนว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยทางลาสมุสฮอยลุนเองนะครับก็จะมีความกดดันสูงมากที่เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฐานะตำแหน่งกองหน้าแต่ไม่สามารถจบสกอร์ได้นะครับนอกจากนี้นะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นก็ยังได้อธิบายเสริมเพิ่มเติมไว้ด้วยว่าถ้าลาสมุสฮอยลุนเนี่ยยังไม่สามารถเค้นฟอร์มตัวเองออกมาให้ดีได้นะครับในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงเนี่ยทางสโมสรแมนยูอาจจะปล่อยให้ฮอยลุนเนี่ยยืมตัวกับสโมสรอื่นหรืออาจจะขายฮอยลุนออกจากทีมแล้วก็ได้และถ้าเกิดว่าแมนยูจะขายฮอยลุนออกจากทีมเนี่ยพวกเขาก็จะประเมินราคาเอาไว้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีสโมสรในพรีเมียร์ลีกและก็สโมสรจากลีกอิตาลีที่ให้ความสนใจน้องฮอยลุนของเรานะครับและแน่นอนว่าถ้าเกิดแมนยูขายฮอยลุนออกจากทีมนะครับทางบอร์ดบริหารเนี่ยก็จะเอาเงินจากการขายฮอยลุนนี่แหละไปซื้อกองหน้าคนอื่นเข้ามาสู่ทีมโดยตอนนี้นะครับสโมสรแมนยูก็จะมี list รายชื่ออยู่ประมาณ สามถึงสี่ คนนะครับซึ่งได้แก่ หนึ่ง วิกเตอร์โอซิมเฮม สอง วิกเตอร์โยเคเรส สาม เลียมดีแลบและ สี่ อาจจะเป็นแฮร์รี่เคนนะครับกองหน้าของบาเยิร์นที่มีแนวโน้มจะโดนบาเยิร์นขายเนื่องจากว่าสัญญาใกล้จะหมดและอายุก็เยอะมากขึ้นเรื่อยๆแต่อย่างไรก็ตามนะครับรายชื่อที่เพิ่ง list มานี่เนี่ยก็ยังไม่ใช่รายชื่อที่ชัดเจนว่าสโมสรแมนยูจะเอาจริงๆจังๆหรือเปล่าเนื่องจากว่าบางคนนะครับก็ไม่ต้องการที่จะย้ายมาสู่สโมสรที่ไม่ได้ไปเล่นใน ยู ซี แอล เพราะว่านักเตะกองหน้าระดับโลกหลายคนเนี่ยเขาก็ต้องการไปเล่นในรายการ ยู ซี แอล นะครับส่วนใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับตำแหน่งกองหน้าที่แมนยูจะเสริมเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยก็เลยยังไม่เป็นอะไรที่แน่นอนและก็ชัดเจนโดยพวกเขาเนี่ยก็ค่อยๆ list รายชื่อต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เป้าหมายที่โอเคเหมาะสมลงตัวแต่ว่าเรื่องค่าตัวกับค่าเหนื่อยเนี่ยต้องไม่แรงนะครับอ่ะก็ประมาณเพียงเท่านี้นะครับก็คงต้องมารอดูกันว่าในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เนี่ยทางสโมสรแมนยูจะเซ็นใครเข้ามาเป็นกองหน้าคนใหม่นะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากซามูเอล ละเคิร์นะครับผู้สื่อข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิวนะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากกีฟมีสปอร์ตนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูให้ความสนใจที่อยากจะเซ็นสัญญากับอังเคลโกเมสในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้โดยว่ากันว่ารูเบน อโมริมนะครับอยากจะให้กองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้เข้ามาช่วยเพิ่มความลึกให้กับแดนกลางของแมนยูในฤดูกาลหน้าซึ่งมีแนวโน้มว่านักเตะรายนี้เนี่ยอาจจะกลายมาเป็นตัวตายตัวแทนของ bruno เฟอร์นันเดสในอนาคตนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าไม่ใช่แค่สโมสรแมนยูแค่สโมสรเดียวที่สนใจนักเตะรายนี้ทั้งนี้นะครับก็ยังมีสโมสรสเปอร์ให้ความสนใจนักเตะรายนี้อยู่เช่นกันซึ่งก็ต้องมารอดูว่าในช่วงซัมเมอร์เนี่ยทางสเปอร์กับแมนยูเนี่ยจะเอาจริงเอาจังหรือเปล่าสำหรับดีลของอังเคลโกเมสนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่า eriktenhak อดีตกุนซือของแมนยูยอมรับว่าเขาเนี่ยยังไม่อยากรับงานคุมทีมใดๆจนกว่าจะถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นช่วงเริ่มต้นของฤดูกาลใหม่โดย eriktenhak นะครับได้ให้สัมภาษณ์สั้นๆว่าผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะไม่รับงานใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมหรือจนกว่าจะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่หากมีสิ่งหนึ่งที่ผมคิดถึงนั่นก็คือจะเป็น oldtrafford แน่นอนคุณมักจะทำงานโดยมีเป้าหมายอยู่ข้างหน้าแต่คุณไม่มีวันไปถึงมันเรามีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่นั่นมากมายยังมีพื้นที่ที่ให้พัฒนาอีกเยอะและความดีเพียงอย่างเดียวมันไม่เพียงพอคุณต้องทำมันให้ดีกว่านี้ eriktenhak กล่าวนะครับสำหรับ eriktenhak นะครับเขาก็ถูกปลดออกจากตำแหน่งกุนซือแมนยูเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ และแม้ว่าเขาจะพาผีแดงของเราเนี่ยคว้าแชมป์คาราบาวคัพแล้วก็ เอฟ เอ คัพมาครอบครองได้แต่ว่าผลงานในพรีเมียร์ลีกที่ย่ำแย่จนเกินไปจนทำให้ทีมตกไปอยู่อันดับที่แปดของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ต่อเนื่องไปจนถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ที่แพ้ไปทั้งหมด สี่ นัดจาก เก้า นัดนะครับในซีซั่นนั้นนะที่แข่งไปนะครับนั่นแหละครับด้วยผลงานที่ย่ำแย่ของเทนฮากนั่นแหละก็เลยทำให้บอร์ดบริหารอย่างอินออสนะครับตัดสินใจปลดเขาออกจากทีมทันทีซึ่งแน่นอนว่าเมื่อบอร์ดบริหารแมนยูปลดเทนฮากแล้วนะครับแมนยูเนี่ยก็ต้องเสียค่าชดเชยให้กับเทนฮากแต่ทว่านะครับทางสโมสรแมนยูก็มีเงินไม่มากพอที่จะจ่ายค่าชดเชยให้กับเทนฮากทำให้ในตอนนี้เนี่ยเทนฮากยังไม่สามารถไปคุมทีมไหนได้เลยเพราะว่ายังติดสัญญากับแมนยูอยู่ในซีซั่นนี้เว้นเสียแต่ว่านะครับเมื่อจบซีซั่นนี้แล้วเนี่ยเทนฮากก็จะได้เป็นอิสระและก็รอรับเงินจากแมนยูในการเสียค่าชดเชยในกรณีการฉีกสัญญานะฮะ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก อี เอส พี เอ็น นะครับที่ออกมารายงานว่านุแซมาสราอุยนะครับกองหลังสารพัดประโยชน์ของแมนยูเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมหลังจากที่เจ้าตัวได้รับอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่เจ็ดสิบของเกมที่เสมอกับเอเวอร์ตันนะครับและก็ดูเหมือนว่าจะมีการประเมินอาการบาดเจ็บอีกครั้งนะครับภายในสัปดาห์นี้แหละซึ่งมีแนวโน้มว่านุแซมาสราอุยเนี่ยอาจจะลงสนามไม่ได้อีกนานเลยนะครับ แล้วก็มันจะเป็นปัญหาใหญ่ของแมนยูสำหรับรูเบน อโมริม เนื่องจากนักเตะชาวโมร็อกโกรายนี้เนี่ยครับสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งทั้งแบ็คขวาแบ็คซ้าย รวมถึงกองหลังในระบบหลังสามที่รูเบน อโมริมถนัดอีกด้วย นั่นก็เท่ากับว่าในตอนนี้นะครับแมนยูมีนักเตะที่ได้รับอาการบาดเจ็บรวมกันถึงสิบคนแล้ว ซึ่งก็จะมีดังนี้นะครับ หนึ่ง อามัดดีโล สอง ลิซโด martinez สาม คอบบี้เมโน สี่ ลุคชอ ห้า เมสันเมาส์ หก ทอบี้คอริเยอร์ เจ็ด จอห์นนี่อีแวน แปด อัลตาเมนเดีย เก้า ทอมมีตัน และ สิบ ก็คือนุสแซมาสราอุยคนล่าสุดของเรา โอ้โห เจ็บเป็นครึ่งทีมเลยนะ เป็นครึ่งทีมเลยนะ แบบนี้เนี่ย <laughs> โอ้ ตายตายดูเป็นแบบนี้ทำยังไงเนี่ย เอ้า ดันดาวรุ่งขึ้นมานะครับ จบๆไปนะครับ กล้าใช้เด็กมันหน่อย เอาสู้ๆเด้อ รูเบน อโมริม ต่อมานะครับ ก็ตามรายงานจากเดอะซันนะครับ ที่ออกมารายงานว่าเซอร์เดเบลฟอร์ดนะครับ เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าพวกเขาเนี่ยมาทำอะไรที่ oldtrafford ทำไมทีมเนี่ยถึงมีแต่ปัญหามากมายขนาดนี้ โดยว่ากันว่านะครับในตอนนี้เนี่ยเราบอร์ดบริหารของ อีนออส เริ่มมองแล้วว่าการลงทุนกับแมนยูของเซอร์จิมแรดคลิฟนั้นอาจจะไม่คุ้มเสียกับเงินที่เสียไปนะครับ นั่นก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมบอร์ดบริหารชุดนี้เนี่ยถึงต้องลดค่าใช้จ่ายหลายๆอย่าง เพื่อที่จะนำเงินมาหมุนเวียนภายในสโมสร เช่นการซื้อนักเตะเข้ามาการที่จะสร้างสนามแมนยูใหม่ oldtrafford ใหม่ รวมถึงการ renovate ต่างๆนะครับ เป็นห้องน้ำห้องอาหารอะไรก็ว่ากันไปนะครับ และก็ยังรวมไปถึงการตัดงบอาหารกลางวันในโรงอาหารแคดิงตันให้เหลือแค่ซุปแล้วก็แซนด์วิชสำหรับเหล่าพนักงานยกเว้นนักเตะชุดใหญ่เท่านั้นนะครับ ถ้าพูดสั้นๆภาษาบ้านเราก็คือว่าถ้าไม่ใช่นักเตะแมนยูชุดใหญ่เนี่ยไม่มีสิทธิ์มารับประทานอาหาร จะกินได้เพียงแค่น้ำซุปแล้วก็แซนด์วิชเท่านั้นนะฮะ <laughs> นอกจากนี้นะครับดูเหมือนว่าทางเซอร์จิมแรดคลิฟเองเนี่ยก็ยังตัดงบประมาณสำหรับนักเตะแมนยูชุด ยู สิบแปด นะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยนักเตะแมนยูชุด ยู สิบแปด นะครับจะเล่นในในสนาม oldtrafford นะครับในศึก เอฟ เอ ครับยูธครับรอบที่ห้า แต่เซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยไม่ให้เล่นใน oldtrafford และให้ย้ายไปเล่นในสนามสปอร์ตวิลเลจแทนนะครับ ซึ่งการที่เซอร์จิมแรดคลิฟทำแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้สโมสรแมนยูประหยัดงบประมาณไปถึง แปดพัน ปอนด์เลยทีเดียวนะครับ โอ้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะแค่ แปดพัน ปอนด์เอง ผมก็นึกว่าเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะฮะเออก็ไม่รู้ว่าบริหารชุดนี้คิดอะไรอยู่นะ ก็ต้องมาดูกันไปนะครับว่าจะบริหารแบบใดบริหารแบบไหนกันต่อนะฮะ ก็ต้องมารอดูแล้วแหละ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากจาคัวทาบอตนะครับที่ออกมารายงานว่ารูเบน อโมริมนะครับได้มีการพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับพอล ป็อกบาหรือว่ากันว่าทางด้านรูเบน อโมริมเนี่ยต้องการจ่ายค่าเหนื่อยที่ไม่สูงมากนักให้กับพอล ป็อกบา และก็จะให้เป็นโบนัสถ้าเกิดว่าป็อกบาเล่นเกมดีนะครับเล่นดีในแต่ละเกมแต่ละเกมซึ่งก็จะอยู่ในเงื่อนไขและก็สัญญาระยะสั้นตลอดจนจบฤดูกาลที่จะมอบให้ที่อาจจะมอบให้ดีกว่าที่อาจจะมอบให้นะฮะและก็อาจจะใส่เงื่อนไขในการขยายสัญญาของป็อกบาออกไปอีกหนึ่งปีอีกด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับผลงานของพอป็อกบาว่าจะทำออกมาได้ดีมากน้อยเพียงใดนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ใช่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้พวกอ่าสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก สามร้อยถึงห้าร้อย เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ